สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับ นั่งดูต้นนี้อยู่นะครับ คือตำแหน่งกิ่งนะครับ มาอยู่ข้อพับนะครับ นะครับ มาอยู่ข้อพับ <coughs> ทีนี้ผมก็เลยคิดหาทางนะครับ ที่จะ เอ่อเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ให้มันมาอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้จะสวยนะครับ ทีนี้มีอยู่หนึ่งก็คือเอากิ่งนะครับมาทาบ นะครับทาบตรงนี้นะครับ โดยใช้ต้นอ่อนนะครับ ทาบให้มีตานะครับ แต่นะครับก็มันจะเสียเวลานะครับ <coughs> ทีนี้อีกความคิดหนึ่งก็คือนะครับ ศัลยกรรมครับผม นะครับ ฉีกนะครับ ฉีกกิ่งนะครับ ให้ ลำต้นส่วนนี้นะครับ เป็นกิ่งนะครับ แล้วหักศอกออกมานะครับ แล้วมาโผล่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหักคอหมานะครับ แล้วก็จะตัดกิ่งตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็จะสร้าง กิ่งเมนกิ่งย่อยนะครับ นะครับ จะใช้หินเจียเล็กๆ ศัลยกรรมครับ ความคิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ สำหรับต้นนี้ สำหรับตำแหน่งอื่นได้นะครับ ตำแหน่งอื่นได้ กิ่งสอง กิ่งหลัง กิ่งหน้ามาแล้วครับ ลำต้น นะครับ เดี๋ยวนะครับ จะลองทำดูนะครับ ได้ผลยังไง รอติดตามครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าความคิดนะครับ กับความเป็นจริง จะสัมพันธ์หรือ สอดคล้องสำเร็จหรือเปล่านะ ก็นะครับ ได้ตัดมาแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ เอา อาจจะเอากิ่งนี้นะครับ หรือว่ากิ่งต้นข้างหลังนะครับ เข้ามาในแผล นะครับ เอา เปลือกตัวนี้หุ้ม นะครับ เปลือก นะครับ นะครับ เปลือกหุ้ม แล้วก็ใช้ ลวดพันนะครับ ให้ตัวนี้เป็นกระดูกนะครับ ตัวนี้เป็นหนัง นะครับ เป็นหนัง นะครับ ที่จะให้มันแข็งแรงต่อไป นะครับ แล้วก็จะให้แตก นะครับ แตกประมาณ ถ้ามีตานะครับ ถ้าไม่มีก็ค่อยว่ากัน นะครับ ก็นะครับ เรียบร้อยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับผม เอาสองกิ่งนะครับ เป็นกระดูกด้านใน นะครับ แล้วก็รอโตนะครับ แล้วแผลจะสมานเอง นะครับ หลังจากนี้ก็จะแต่ง แผลตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ กระดาษฟอยล์ห่อนะครับ ก็รอครับผม เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาแต่งนะครับ ให้แข็งแรงก่อน อันนี้คือยัง อ่อนแอนะครับ เดี๋ยว สุดท้ายจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมแต่ง แต่งแผลก่อนนะครับผม แต่งแผลแล้วก็จะหุ้มฟอยล์นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาอีกครั้งนึง ครับผม ปิดผนึกแล้วนะครับผม ปิดผนึกตรง รอยแผล นะครับ เนี่ยครับ มันจะได้สัดส่วนนะครับ กว่า กิ่งที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ต่ำลงมา อันนี้เป็นการลองผิดลองถูกนะครับ ก็คิดเองทำเองนะครับ เห็นเขา ฉีกรากครับ ผมก็จะฉีกต้นบ้างนะครับ ผิดถูกยังไม่รู้นะ เพราะว่า ถ้าสำเร็จนะก็ถือว่าถูกนะครับ ถ้าไม่สำเร็จก็ คิดผิดนะครับ แก้สร้างใหม่นะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ครับตอนนี้ไม่ให้น้ำเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเน่านะครับ ปิดผนึกไม่ให้แสงไม่ให้น้ำนะครับ แผลเขาจะสมานเร็วนะครับ ประมาณสอง สามถึงสี่เดือนนะครับผม สามถึงสี่เดือน <coughs> สำหรับกิ่งอื่นก็ปกตินะครับ สร้างปกติ อันนี้ผมทำ ฝากรากไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำเป็นรากรอบนะครับ ก็รอดูต่อไปครับตอนนี้ มะขามศัลยกรรมนะครับผม ครับสำหรับคลิป